มาต่อกันที่ไทยและเวียดนามนะครับแบ่งแชมป์แฮนด์บอลในร่มชิงแชมป์อาเซียนที่สุพรรณบุรีครับ การแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 3 ในรายการ Southeast Asian Men and Women Indoor and Beach Handball Championship 2025 ระหว่างวันที่ 4-12 กุมภาพันธ์ ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุพรรณบุรี รายการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนากีฬานักกีฬาผู้ตัดสินไปสู่ระดับนานาชาติ รวมถึงเตรียมความพร้อม เตรียมนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ของประเทศไทยด้วยนะครับ
การจัดการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งอาเซียนครั้งนี้หรือว่า SEAHAP ครั้งนี้ ประเทศไทยได้เชิญสมาชิกต่างๆ ที่มีความพร้อมเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อเป็นการเตรียมในการที่จัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเจ้าภาพ จากการจัดการแข่งขัน โดยใช้ระบบของมาตรฐานของ ระดับอาเซียน ระดับเอเชีย ระดับโลก ปรากฏว่ามาตรฐานการจัดการแข่งขันของเราได้มาตรฐานทุกด้าน ไม่ว่าเรื่องสถานที่เรื่องบุคลากร และมาตรฐานนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน ส่วนที่ 2 เพื่อเป็นการเตรียมการในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการซีเกมเราได้กระตุ้นเตือนให้ทุก ประเทศที่มีจำนวนสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ ได้มีการเตรียมนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน ในโอกาสต่อไปเวลาที่เหลืออยู่ ฉะนั้นคาดว่าและคิดว่า ทีมต่างๆที่ร่วมแข่งขันครั้งนี้ คงจะนำประสบการณ์ในการเข้าร่วมการแข่งขัน และนำนวัตกรรมเทคโนโลยีในการแข่งขันต่างๆนั้น ไปใช้ในการพัฒนาทีมตัวเอง ให้มีมาตรฐานสูงขึ้นในระดับเอเชียระดับโลกต่อไป
โดยในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 5 ประเทศได้แก่เวียดนาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และประเทศไทย มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมแข่งขันจำนวนกว่า 450 คนครับ โดยรอบชิงชนะเลิศในร่มทีมหญิงนะครับแฮนด์บอลหญิงไทยในเสื้อเขียวนะครับพบกับเวียดนาม ซึ่งผลปรากฏว่าสาวเวียดนามนั้นยิงประตูได้เฉียบคมกว่านะครับเอาชนะไปได้ 31-26 ก็ได้แชมป์ไป ส่วนทีมหญิงไทยก็จบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ครับ ส่วนทีมชายครับทีมไทยในเสื้อแดงเข้าชิงกับเวียดนามเช่นกันผลคู่นี้ทีมแฮนด์บอลชายไทยล้างแค้นให้ทีมหญิงเอาชนะเวียดนามด้วยสกอร์ 40-34 คะแนนคว้าแชมป์ไปครองครับสำหรับในระหว่างวันที่ 10-12 กุมภาพันธ์นี้จะมีแข่งขันแฮนด์บอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยทีมไทยทั้งชายและหญิงเตรียมทีมมาพร้อมอย่างเต็มที่นะครับหวังคว้าแชมป์ให้ได้ทั้ง2รายการครับ